เนี่ยเป็น Crypto Center ให้ทุกคนสามารถที่จะมาร่วมกันมาเจอหน้ากันนะครับ มาสร้าง community ร่วมกันนะครับ ถ้าใครเคยมาที่นี่เนี่ยก็จะมีเป็น section มีโซนให้คนนั่งเทรด มีกราฟใช่ไหมครับ มีโซนเลคเชอร์นะครับ จัด session ในการพูดในการให้ความรู้แชร์ความรู้กันนะครับ ซึ่งจริงๆ ผมจำได้ว่า แปด ปีที่แล้วเนี่ย เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยผมจัด Meetup ครั้งแรกในประเทศไทย ตอนนั้น community มีแค่ สามสิบ คนเองที่มา ตอนนี้เนี่ย community เราใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ แล้วอีก สอง ปีผมว่าวงการพวกเราเนี่ยมันกำลังจะเข้าไปสู่ mainstream แล้วนะครับ โอกาสทางธุรกิจเยอะมาก อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาศึกษามาหา partner นะครับ จริงๆ วันนี้ไม่มีอะไรครับ แค่มาสนุกกัน ก็จะมีสปอนเซอร์ในการให้ของรางวัลนะครับ ให้ของกิน ได้ข่าวว่ามีBitkub ไอศครีมด้วย มีเบอร์เกอร์ด้วย ที่จะเป็น happy hour ให้กับทุกคนเนี่ยนะครับมารับประทานมาร่วมสนุกกันได้ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ก็จุดประสงค์หลักๆคือมาร่วมสนุกกันอย่างที่หนึ่งนะครับ สนุกได้เต็มที่ อันนี้เป็น space ของพวกเราทุกคนนะครับของ Crypto Community ใช้กันได้เต็มที่เลยนะครับ อย่างที่สองคืออยากให้ network กันครับ ผมคิดว่าอีกสองปีข้างหน้าต้องมี blockchain company เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะขึ้นนะครับ อยากให้ทุกคนไปเจอ co-founder business partner ในงานนี้นะครับ หรืออาจจะเจอ partner ในการทำโปรเจกต์ร่วมกันใน เอ็น เอฟ ที เล็กๆ ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ใครอยากจะมาขอเงินทุนนะครับ ก็มาคุยกับผมมาคุยกับคุณท็อปใช่ไหมครับ ซี อี โอ ของ Bitkub Blockchain Technology ก็เป็นคนที่สร้าง เอ็น เอฟ ที Technology ให้กับทุกคนนะมาพบปะกันได้นะครับ เราก็มี Bitkub Ventures ด้วยนะครับ ปีที่แล้วลงทุนไป สิบ ล้านบาท ให้กับ Startup Ecosystem เรา ปีนี้ลงทุนไปแล้ว หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับหวังว่าปีหน้าจะลงทุนนะครับ หนึ่งพัน ล้านบาทได้ ก็จะเพิ่มทุกๆ สิบ เท่าทุกๆปีนะครับ แต่ก่อนที่จะลงทุนเนี่ยมันควรจะ network กัน มันควรจะแนะนำให้ทุกคนมาแนะนำตัวรู้จักกันนะครับ เผื่อมีใครมีไอเดียดีๆเนี่ยจะได้ร่วมกันนะครับในการนะครับสร้างบริษัทบล็อกเชนที่เกิดขึ้นมาในประเทศไทยให้ให้ ecosystem เราเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจติดใจ Space นี้ก็สมัครเป็น member ได้นะครับ member นี้ก็จะมีที่จอดรถให้ฟรีด้วยนะครับใครที่มา EmQuartier บ่อยๆ ไม่อยากจะหาที่จอดรถเนี่ยก็สามารถใช้ Bitkub นะครับ M Social Card ที่ partner กับทาง The Mall นะครับมีสิทธิพิเศษมากมายนะครับแต่หลักๆอยากจะให้ทุกคนวันนี้มาร่วมสนุกกันมาหาเพื่อนใหม่ มาหา Network นะครับมาหา Co-founders มาร่วมกันสร้างโปรเจกต์ดีๆ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมีดีเจจากทาง C m i Club นะคะ เริ่มเริ่มมาดีเจตั้งแต่ช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะปาร์ตี้ปาร์ตี้กันก็เริ่ม drink หรือว่าเริ่มเอาเดี๋ยวเราเชิญคุณท็อปกันคุณท็อปคะคุณท็อปกลับมาแจกรางวัลกันค่ะ
เดี๋ยวพี่แจกของรางวัลด้วยค่ะคุณท็อปเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ใช่พอดีวันนี้นะคะกิจกรรม Happy Hour แรกเอ่อชั่วโมงแรกของเรานะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนมาเอ่อเข้าร่วมงาน Crypto Night ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณท็อปเลือก ห้า เลขผู้โชคดีนะ แล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยจะได้เป็นหนังสือคริปโตวันโอวันที่เซ็นโดยคุณท็อปนะคะ แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณท็อปด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวขอเชิญคุณท็อปเลือกห้าเลขในใจได้เลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงหกสิบค่ะ
Lucky Number ค่ะ
หนึ่งถึงหกสิบเหรอครับ
หนึ่งถึงหกสิบค่ะห้าห้าเลขค่ะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นใครจะเป็นใครดีคะ
โอเค ผมขอคนที่มาคนแรกสุดเลยครับเบอร์หนึ่ง
คนที่หนึ่งค่ะ
อ่ามางานคนแรกสุด
ยังอยู่ไหม
คนที่ลงทะเบียน คิว อาร์ Code วันนี้คนแรกนะคะ คุณเทวันค่ะ อยู่ไหมคะ คุณเทวัน
โอ้โห นี่มามาตั้งแต่กี่โมงเลยครับ โมงครับหกโมง โอ้โหหกโมงคนแรกเลยนะครับยินดีด้วยนะครับวันนี้ได้ได้เป็นอะไรครับ
หนังสือ Bitcoin วันโอวันที่มีลายเซ็นคุณท็อปพร้อมกับนะคะ
อ่า
One Day Pass ของ Bitkub M Social ค่ะ
ได้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เบอร์แรกได้ไปแล้วค่ะ
โอเคค่ะคุณท็อปเลขต่อไปค่ะหนึ่งถึงหกสิบค่ะ เป็นใครดีคะ
เลขต่อไปก็ต้องเป็นเลขโปรดของเราสิครับเลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดค่ะ ใครเป็นคนเลขเจ็ดคะ
คุณชานนท์ค่ะ
ใคร
คุณชานนท์สมบูรณ์กุลวุดีค่ะ คุณละวดีอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมเอ่ย
คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห
ชาโนมาแล้ว
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เลขเจ็ดพอดีหนึ่งทุ่มยินดีด้วยครับ
ออกไปสองคนแล้วนะคะ เหลืออีกสามคนค่ะ
โอเคค่ะ แล้วคุณท็อปชอบเลขอะไรเป็นพิเศษคะ เลขโปรดของคุณท็อปคืออะไรเอ่ย มีอยู่ในหนึ่งถึงหกสิบเลขเจ็ดไปแล้ว โอเคค่ะ เหลืออีกสามรางวัลค่ะ เป็นรางวัลไหนดีคะ
โอ้โหสามรางวัลหนึ่งถึงหกสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลขที่หกสิบครับ
เลขที่หกสิบนะคะ
หกสิบมาหรือยังมาหรือยัง
อ้าว
ขอโทษทีค่ะ มีถึงห้าสิบแปด
อ๋อโอเคงั้นเลขสิบห้าครับ
สิบห้านะคะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าเป็นคุณมโนดกรลักษณ์อยู่ไหมคะ
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
ยกมือเร็วมากเชิญเลยค่ะ
ทำไมคนที่ชนะอยู่แถวนี้กันหมดเลย
ทุกคนยังอยู่รอคุณท็อปนะคะ
แล้วมาตั้งแต่กี่
โอ้โหสมควรได้แล้วครับมาตั้งแต่ตอนเที่ยงเลย limited edition
มี เอ็น เอฟ ที อะไรที่ได้ซื้อไปวันนี้ด้วยหรือเปล่าคะจาก Bitkub เอ็น เอฟ ที
ยังเหลืออีกสองเลขค่ะ
อีกสองเลขผมขออีกสองเลขผมขอเป็นคนที่เกิดวันนี้มีไหมครับอ่า
ทุกคน
เก้าเดือนเอาสิบเดือนเก้า
Happy birthday
น่าจะยากหรือเปล่าคะคุณ
น่าจะไม่มางานเราใช่ไหมครับวันเกิด
โอ้ใช่ใช่ใช่
เลี้ยงวันเกิดอยู่ค่ะ
อ๋อเลี้ยงวันเกิดอยู่โอเคได้ครับ
ได้ค่ะอีกสองเลขเท่านั้นค่ะวันนี้เอาเป็นอะไรดีหนึ่งเจ็ดสิบห้าไปแล้วค่ะ
อีกสองเลข เลขที่ ห้าสิบแปด
สิบแปดห้าสิบแปดนะคะ
ห้าสิบแปด โอ้โหผู้โชคดีคนใหม่ล่าสุดที่มาลงทะเบียน
ห้าสิบแปด คุณสรวุฒิกิตติสกุลนามอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมคะคุณสรวุฒิ
คุณสรวุฒิอยู่ไหมคะ
สงสัยซื้อ เอ็น เอฟ ที อยู่ข้างนอก
หรือว่าเดินแล้วกลับบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวนับ เดี๋ยวให้คุณท็อปนับหนึ่งถึงสามค่ะ
อ่า
นะฮะไม่งั้นหมดสิทธิ์นะครับ
คุณสรวุฒิอยู่ไหมคะ ไม่อยู่นะ อ๋อ เสียสละไปเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณท็อปเลือกมาอีกหนึ่งตัวเลขค่ะ
โอเควันนี้วันที่สิบครับขอเลขสิบครับ
เลขที่สิบนะคะ คุณสหรัฐเรืองสว่างอยู่ไหมคะ
โอ้อยู่แถวนี้หมด
อยู่ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ทุกคนรอรางวัลอยู่
ยินดีด้วยครับ
เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ
โอเค เชิญเลยค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงคะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ในนี้ก็จะมี trading fee credit
อ๋อ มีฟรี trading fee ด้วย
ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เป็นค่าเทรด
รางวัลสุดท้ายแล้วค่ะ
โอเครางวัลสุดท้ายแล้วค่ะ ใครจะได้ไปดีคะ เป็นเบอร์อะไรดี
ปิดท้ายด้วยปี สองพันยี่สิบสอง ครับเลขยี่สิบสอง
เลขที่ยี่สิบสองนะคะ
ยี่สิบสองค่ะ
คุณแนทชิตตะไมอยู่ไหมคะ นัทหรือแนท something ค่ะ N A T นะคะ ชิตตะไมค่ะ อยู่ไหมคะ
น่าจะไม่อยู่เพราะว่าคนรอรางวัลนี่แบบฟุบฟุบฟุบกันหมดเลย
นับถอยหลังนะครับถอยหลัง
<laughs> คุณแนทคุณนัทอยู่ไหมคะ ชิตตไมค่ะ ไม่มีค่ะ อาจจะซื้อเอ็น
โอเค
เอฟ ที อยู่ได้ สุดท้ายค่ะคุณท็อปเป็นเลขอะไรดีคะ
เลขเก้าครับเดือนเก้า
เลขเก้านะคะ lucky number เลขเก้าคุณจิรุตอนันทัศน์ค่ะ อยู่ด้านหน้าค่ะ
อยู่เลย คนสุดท้ายค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
คิดว่าจิตไทย
ใกล้เคียงมากเลยค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
ว้าว
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอดีมีช่วงเช้าค่ะ มี ดี บี อ่ามีผู้ร่วมกิจกรรมที่ชนะอ่ากิจกรรมของทาง Bitkub Blockchain เอ็น เอฟ ที Fair ก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณท็อปด้วยนะคะเป็น
คุณซีกับคุณแซนค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยได้เลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้เป็นหมวกนะคะ คนละหนึ่งชิ้นเลย
ได้ค่ะว่าถืออ่าเหรียญคำเยอะมากๆนะคะทั้งสองท่านนี้
ใช่
หมวกนี้มีลายเซ็นด้วยไหมครับ Limited Edition นะครับ
มาตั้งแต่กี่โมงคะทั้งสอง
บ่ายสอง บ่ายสองนะครับ
ค่ะโอเคเชิญขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เรามีมี airdrop หน่อยไหมครับสำหรับทุกคนไม่มีเซอร์ไพรส์พิเศษเลยเหรอ
เดี๋ยวรอบหน้าจัดอีก เดี๋ยวขอ AirDrop มาแจก
มีมีทุกมีทุกชั่วโมงเลยค่ะ ก็ถ้าท่านใดอยู่ต่อนะคะ จะมี Special Hour มี Airdrop มีเป็นแบบเอ่อเอ่อบัตรดูหนังของเมเจอร์ด้วยแล้วก็มี
คูปองของ ใช่
One Day Pass มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ
ใช่
ทั้งคืนจนยันสี่ทุ่มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีดีเจมาตอนสองทุ่มนะคะ ใครอยากเต้นกับคุณท็อปรอ <laughs> ได้เลยค่ะงั้นวันนี้ขอบคุณ
มีวันนี้ต้องมี
เดี๋ยว
Sing to Earn หน่อยนะครับ
โอ้ย
หรือ Dance to Earn ไหมครับ
สมัครไม่ทันรอสมัครรอเพลงไม่ทันเลยทีเดียว เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ก่อนงานเริ่มก็เดี๋ยวจะเป็นทุกท่านเลยมามา ทางนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวช่างภาพจะ ค่ะ อ๋อ อ่ะได้โอเคทางนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอทุกคนเอ่อมาใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ช่างภาพถ่ายภาพร่วมกันทีนึง
คุณ คุณออฟภาสกรอยู่ไหนครับผมขอ ขออนุมัติ
อ๋อ ตะกี้เดี๋ยวไปตามคุณออฟแป๊บนึงก็ได้
สงสัยเราต้องมี dance dance เลยหน่อยครับวันนี้ เราต้องมีแอร์ก่อน